กว่าพี่บิวกวาดเสร็จแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอามาอีกได้ไหม
เฮ้ยเอาไงดีวะแก้วของพระอาจารย์แบบนี้ แล้วก็เฮ้ย เฮ้ยพระอาจารย์โดดลงไปปุ๊บ
ไอ้วอล่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยววอ
เก่งคนนี้
โอ้ยเก่ง
นี่อยู่
อาจารย์จะเพิ่งมา
อืมพระอาจารย์อยู่ไหน
ยังไงอะ
พร้อมยัง
พระอาจารย์ standby
นั่งดินั่งนั่งลองนั่งดีๆด้วยว่าจะนั่งท่าไหน เอออย่างนี้แล้วกัน มาพร้อมยังคะ
อันนี้ตอนผมต้องพูดว่าอะไรเฮ้ย
พระพระอาจารย์รู้สึกจะคุยอยู่
อ่ะพูดขึ้นมา
เฮ้ยทำไงดีวะ
มองมองแก้วก่อนมองแก้วมองแก้วแล้วเฮ้ยทำไงดีวะไม่ต้องตกใจนะ
เฮ้ยทำไงดีวะ
เสร็จแล้วเนงก็มองพื้นอยู่ไม่เงยหน้ามาใส่หน้า
อย่ายิ้มตามตามอย่ายิ้ม
อ่ะเอาใหม่ใหม่ทำไงนั่งก้มหน้าก่อนทั้งคู่เลย
ไอ้ต่ำเค้กไอ้ต่ำ
ห้าสี่สาม action
เฮ้ยทำไงดีวะ
เราก่อน
เฮ้ยทำไงดีวะ
เฮ้ยทำไงดีวะ เฮ้ยพระอาจารย์นี่
เร็วไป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 
เฮ้ยพระอาจารย์แล้วก็กระโดดลงมาแบบ
ตึ้ง โดน
เอ้ยพระอาจารย์เสร็จแล้วก็โดดลงมา
เราเราใส่หน้าเร็วไปเอาใหม่นั่งใหม่นั่งใหม่
ไม่ใส่แบบ
ไม่อยากดุนะเนี่ย เอาใหม่
โดดแล้ว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยทำไงดีวะ
เฮ้ยไอตอนบอกเฮ้ยทำไงดีวะมองหน้าเลย
นิ่งก่อนนิ่งก่อนแล้วก็ นิ่งแบบหนึ่งแล้วก็นับหนึ่งสองแล้วค่อยใส่หน้า
เพราะพอจะได้เห็นด้วยว่ามันทำอะไรต่อ
เออ
เฮ้ย
แบบ
แล้ว
ทำไงดี
เฮ้ยอย่างเงี้ยเนี่ยสมมตินะสมสมสมมตินี่ไอจิ๋วนะเฮ้ยทำไงดีวะมันส่ายหน้าอ้าวเฮียแล้วไง
แกต้องมองหน้ามันก่อนมองหน้ามันค้างไว้ มึงเร็วไปมึงเร็วไปด้วย
เฮ้ยทำไงดีวะแล้วแก้วกระโดด
เออ แบบหันหันไปหน้าจิ๋วเฮ้ยทำไงดีวะแล้วมึงส่ายหน้าอ้าวเฮีย
ไง
แล้วก็กลับมามองที่เดิม
เออมองที่เดิมเสร็จแล้วพอพอมองที่เดิมเสร็จแล้วเราก็
สตาร์ทสองวิแล้วค่อยเล่น
เออสตาร์ทสองวิอ้าปากด้วย
หันไป อ่ะสองวิหันไปเฮ้ยพระอาจารย์ก็วิ่งเลย
อ้าปากด้วยนะว่าอ้าปากด้วยเวลามันถามอะ แล้วก็ส่ายหน้า แล้วก็หันไปปุ๊บไอ้เหี้ยเฮ้ยพระอาจารย์ลงมา
พระอาจารย์เล่น
เออพระอาจารย์ล้อเล่นอยู่เร็ว
ใช่
เอาเร็วมาพร้อมยังจะถ่ายแล้วนะ เก็บเข้าอีกนิดนึง
ไอ้ตั้ม
เปล่าไอตอนตอนตอนพระอาจารย์อ่ะเดี๋ยวค่อย
ใหม่ใหม่ห้าสี่สาม
มามามา
action
เฮ้ยทำไงดีวะ
โอ้ยมึงส่ายหน้านานไป
อ่ะ
มึงเกิดเลิกมองได้แล้วมึงส่ายสองทีพอแล้ว
ใส่สองหน้าแล้วก็ใส่
ไม่
สองทีใช่ไหม
ใส่ใส่สองหน้า
ส่ายอย่างเงี้ยพอแบบมองแล้วก็ แค่เนี้ยแล้วมึงก็หันกลับไปเลยโอเคไหม
แล้วก็ตัดใช่ไหม
โอเคไหม
มาถ่ายสองครั้งแล้วผมก็มองแก้ว
มันมันมันบอกว่าเฮ้ยพระอาจารย์มากระโดดมาตัด
เออ
ไหม
ถึงพื้นก่อนกระโดดถึงพื้น
มันกระโดดมาตัด
ก็ถึงถึงกระโดดไงถึงกระโดดแล้วตัดเลย
กระโดดถึงพื้นเสร็จแล้วก็ตัด
แล้วก็พระอาจารย์เดินมาพอดี
เออ
จบ
เอาใหม่ใหม่
ได้
ห้านั่งดี ห้าสี่ ห้าสี่สาม action
เอ๊ะทำไงดีวะ เฮ้ยพระอาจารย์
โอ้ย
ใช่ไหม
รู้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 
มึงยิ้มทำไมเนี่ยตกใจดิอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
รู้รู้แล้วแล้วรู้สึกแบบว่ามึงเฮ้ยพระอาจารย์อย่างนี้ได้
อันนั้นตกใจไม่แรงแล้วเราก็ยิ้มด้วยไม่เอา
แบบเฮ้ยพระอาจารย์แบบว่าเฮ้ยพระอาจารย์
ไปนั่งใหม่ไปนั่งใหม่
เก็บของ
ผมไปเลย ผมต้องลอยอยู่
แล้วก็เก็บ
เฮ้ยพระอาจารย์
นั่งใหม่นั่งดีๆ
เปล่าไอ้ตอนบอกเฮ้ย
ไม่ต้องนั่งคุกเข่าก็ได้มั้งนั่งนั่งอย่างนี้ก็ได้
มอนเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่นั่งเอาขาลงอ่ะ
เออ อย่างเงี้ย
เออนั่งเอาขาลง
เออมันเนียนดิ
เออ
เฮ้ยแบบแบบเอ้ย
เนก้มหน้าเยอะไปเงยหน้านิดนึง
เนเน เนนเนนเป็นเนนใช่ไหมเนนบอกเฮ้ยพระอาจารย์หันไปมองเสร็จกระโดดลงมาก่อนแล้วไอ้นี่ค่อยหันไปมองแล้วกระโดดลงมาเร็วๆเลยนะ
เออ เออมองตาม
กระโดดตามกัน
เออมองมองตาแล้วกระโดดลงมาเลย ผมต้องตกใจพร้อมกัน
หนึ่งสองสามกระโดด
ไอสองคนนี้มันผิวเข้มจังวะ
ใช่จริง
ปรับปรับปรับสิ
ทั้งคู่
มันปรับไม่ได้เหรอ
ผิวเข้มผิวคมดีชอบ
ระวัง
เอาหมูเด็ก แดกไม่เหนียว
ไป
เออว่ะใช่
ห้าสี่สาม action
เฮ้ยทำไงดีวะ เฮ้ยพระอาจารย์เฮ้ย
ครับ
เมื่อกี้อะไรบังวะแต่งสะท้อนวะติดหน้าน้อง อะไรติดหน้าน้องวะอะไรสะท้อนวะ มันไม่รู้อ่ะดูในกล้องอยู่มันอะไรสะท้อนไม่รู้
ไหน
ดูหน้าดูหน้าไอ้จิ๋ว มองในบ้าน